นี่ตื่นแล้ว กินกาแฟที่เพื่อนทำให้ เมื่อเช้าเพื่อน drip ไว้ให้ กูรู้นะว่า drip ก็คือต้องกินเลยแต่ว่ากูไม่ตื่นนี่ แล้วก็เมื่อเช้าเหมือนเพลินจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบบ เวียนหัว แต่ก็ได้ยาดมได้ อะไรก็น่าจะดีขึ้นแล้วเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวนั่งกินกาแฟแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้ว วันนี้มีงาน Final Deploy ก่อนที่จะ UAT อ่ะสรุปกู ยังไม่กลับกรุงเทพนั่งทำงานอยู่แล้วก็นี่แม่งเที่ยงละ ก็เลยคิดว่าขับรถก็คงไม่ทัน ก็คงอยู่นี่ก่อน อีกอย่างก็ ธุระเรื่องคอนโดก็ยังไม่มีอะไรมากมายก็เลยโฟกัสตัวงานตอนนี้แล้วก็ไม่เสียเวลาเดินทางดีกว่า ใช่ วันนี้ก็จะดูตึงๆซีเรียสซีเรียสนิดนึง แล้วก็ มึงเมื่อกี้กูถ่ายฟุต ที่นอนกูว่าทุกคนน่ะมันจะต้องมี กูไม่รู้ว่าหลายคนเป็นหรือเปล่านะก็คือการที่ไม่ชอบเก็บที่นอนคือกูเป็น กูไม่ชอบเก็บที่นอนเพราะว่าถ้าเก็บที่นอนแล้วแบบฝุ่นมันจะขึ้นมาแล้วกูแบบภูมิแพ้ขึ้นหรือเป็นแบบ มีจามอะไรนิดๆหน่อยๆซึ่ง ทุกครั้งอ่ะ มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมพอมึงตื่นมาแล้วผ้าห่มมันจะอยู่ในรูปแบบที่มันไม่เหมือนกัน กูก็ชอบ ถ้าวันไหนที่แสงมันดีกับไอ้ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่เรียบร้อยแต่สวยงามอ่ะกูชอบมันมากเลย มันจะมีรูปหนึ่งที่กูชอบมากก็คือรูปนี้ อันนี้กูถ่ายตอนที่กูทำงานที่อมตะมั้ง ห้องที่อมตะแล้วกูชอบมากเลย มันเป็น รูปแบบที่ มันไม่ได้ set up ด้วยนะคือกูตื่นมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นมันธรรมชาติกูก็เลยชอบมันมากๆในมุมของในวันที่เครียดๆก็จะมีมุมนี้แหละที่กูรู้สึกดีโอเค เดี๋ยวทำงานต่อตอนนี้เที่ยงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ว่าไม่หิวเลย ได้กาแฟเพลินไปก็สุดยอดโอเค ไม่รู้จะเป็นไงต่อก็ทำงานก่อนแล้วกัน
เย็นละกูวันนี้นั่งแก้งานทำงานไปเยอะมากๆเลย แล้วก็ deploy ไล่ deploy ให้พี่เขาก็ มีอันเดียวเหลืออีกอันเดียวมั้งที่นัดเจอเช็ค อันเดียว หนึ่งอันใหญ่กับหนึ่งอันเล็กอะ สองอันสองอันก็ได้ แล้วก็ วันนี้กาแฟเพลินอะทำกูดีดมากๆเพราะว่ากูไม่ได้กินอะไรเลยนะวันนี้นั่งทำงานได้ทั้งวันเลย โคตรเจ๋วแล้วนี่กำลังจะออกไปหาอะไรกินรู้สึกหิวแล้ว รู้สึกเหมือนว่า ก็ไม่เชิงหิวขนาดนั้นอะคือกูรู้สึกว่ากูยังทำงานได้ต่อแต่ว่าถ้ากูไม่ cut off ตอนนี้กูจะแบบไปดาวกาแฟหนักมากก็เลย เดี๋ยวเดินออกไปหาอะไรกินแถวนี้แล้วกันเฮ้ ไปหาอะไรกิน โอเคกินข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ขึ้นลิฟต์มาเดี๋ยวคงนั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยว กะเพรามันเผ็ดชิบหายเลยว่ะกูสั่งเผ็ดน้อยแล้วนะ นี่ก็5 โมงจะ6 โมงแล้วเดี๋ยวเพื่อนอีกแป๊บนึงก็คงจะกลับมั้งกูรู้สึกว่าตัวเองอีกแป๊บนึงก็จะดาวกาแฟแล้ว <sighs> ไม่รู้มันจะแย่หรือเปล่าแต่กินข้าวแล้ว กันไว้คือกูไม่รู้ว่าพวกมึงมีอาการดาวกาแฟไหมแต่ว่ากูเป็น แต่ว่าที่กูเป็นนะมันจะแบบ ไม่ดีอ่ะไม่ดีเลย อ่ะนั่งพักเดี๋ยวค่อยว่ากัน กลับพรุ่งนี้
อ้าวไม่ปิด
คือเพื่อจะให้เขากลับพรุ่งนี้
แล้วแต่ภูมิดิ
คือยังไงงง
ถ้าอยาก
อ๋อคือเขากลับพรุ่งนี้หรือ ไอ้นี่ก็ได้ใช่ไหมแล้วก็
ถ้ากลับวันพุธก็
เราก็ไปปาล์มก็ไปนั่งน่ารักในสไตล์ของตัวเองรอที่นู่นวันพฤหัส
แต่ว่าถ้าปาล์มกลับวันพุธอย่างนี้ปาล์มก็จะไม่ติด meeting ก็จะชิล
แต่ถ้ากลับวันพฤหัส
ถ้ากลับวันพฤหัสก็ไปด้วยกัน
อะไรวะงง
<laughs> มันจะ
ยังไง เอาเรื่องที่เรากำลังจะทำนี่ก่อนเรา จะไปฮาจิบัง
มันมีคนอยากกินฮาจิบังไง
ไปกินฮาจิบังแล้วเราก็ไปกินร้านที่เฟิร์นอยากกินโดยที่เขาไม่ได้ไปกินอะไรเลย
อ้าวเขาก็ไม่กินฮาจิบังเลย เขาไปนั่งกินทาโกยากิในฮาจิบังแล้วกัน
เราไปกินทาโกยากิในฮาจิบังเอาโอเคแล้วก็เราก็ ออก
ไปซื้อน้ำ
ซื้อน้ำ
ซื้อขนม
ซื้อขนม
ซักผ้า
แล้ว ก็กลับมาซักผ้า แค่นี้ใช่ไหม
อืม
จะมีออกนอกแผนไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่น่าหรือไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> เนี่ยเห็นว่าเขาชอบออกนอกแผนนะคุณ คุยแผนกันเสร็จแล้วสรุปกลับวันไอเรื่องที่กลับวันศุกร์วันพุธอะไรอย่างงี้
คนเราอ่ะ เพลินจะต้องเข้าออฟฟิศกรุงเทพวันพฤหัส
พฤหัสแล้วปาล์มกลับวันไหน
ปาล์มอยากจะกลับวันศุกร์แล้วก็จะไม่เจอกันไงสมมติปาล์มกลับวันศุกร์
อ๋อปาล์มต้องกลับพรุ่งนี้ถ้าปาล์มอยากไป นั่งรอที่นู่น
กลับพรุ่งนี้หรือกลับวัน คือปาล์มกลับวันไหนก็ได้
ที่ไม่ใช่วันศุกร์
ที่ก่อนวันพฤหัส
กลับวันพฤหัสได้ไหม
ได้แต่ว่า
คือวันพฤหัสอ่ะปาล์มสามารถแบบกลับแล้วไปส่งเพลินได้ไหม
แต่เพลินจะตื่น8 โมงนะ
อ๋องั้นบ๊ายบายเจอกันเขากลับพรุ่งนี้แหละดีละ
หรือกลับวันพุธ
ไม่คือจริงๆพรุ่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าพรุ่งนี้ UAT เขาก็ ชิลอยู่แล้ว เดี๋ยว deploy งานนี้เสร็จกัน
อยากอยู่ด้วยเฉ
ไปว่าไปเจอฮาจิบัง
ยๆอยากอยู่ด้วยเฉยๆอะ
ดูเด็ดเถอะไปเจอฮาจิบังก่อน
อ้าวคุณกินหมดแล้ว
เอาให้เพื่อนดู อร่อยปะ
มันไม่ได้กินข้าวเย็น
แล้ว
ปาล์มชวนมาสามกลางวันมันก็กินฮาจิบังแล้วเพื่อนก็ต้องมาเจอฮาจิบังอีกมันไม่ชอบเลย
แล้วกูไม่รู้ว่ามันแปลกๆแต่ว่ากูอยากกินมาแบบ2-3 อาทิตย์แล้วกูก็เลยกิน
เวอร์
เพลินพูดเวอร์ตลอด
เราก็จะเอาแก้วกลับบ้านเพราะแบมบูบอกว่าแก้วมันสวยดีแล้วก็คัน <laughs>
อูยองโอฮะอูยองโอ เอ้ยแต่ว่าเล่มนั้นมันแพ่งพาณิชย์เนี่ย
ประมวลกฎหมายอาญา
อันนั้นไอตอนที่มันมีปัญหากันคือแพ่งพาณิชย์ปะหรืออาญา
ประมวลกฎหมายอาญา
อาญาใช่ไหมทำร้ายร่างกายปะ
อืม
เฮ้ยยังเจ๋งเลยยังเจ๋งเลยตัวอะไรไม่รู้อุ้ยกล้อง เออ ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้ยังเจ๋งเลยอ่ะเจ๋วว่ะ ดูดีอ่ะ เท่เท่เท่